ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิว วิธีการแปลงโฉมนะคะกระป๋องพลาสติกค่ะ สีขาวๆแบบนี้นะคะให้ดูน่าใช้ยิ่งขึ้นค่ะแทนที่เราจะนำไปทิ้งนะคะเราก็สามารถที่จะมาตกแต่งให้สวยงามด้วยเทคนิคการทำเดคูพาจค่ะการทำเดคูพาจก็คือการ งานประดิษฐ์นะคะที่นำกระดาษมาแปะบนวัสดุต่างๆค่ะเป็นศิลปะของฝรั่งเศสค่ะวันนี้นะคะ เราจะใช้ตัวน้ำยาตัวเดียวก็คืออะคริลิกวานิชนะคะเป็นตัวเคลือบเงาของร้าน เดคูพาจ ดอท คอม จะใช้เป็นเกรด High Gloss ค่ะก็คือจะมีความเข้มข้นเนื้อฟิล์มจะหนาแล้วก็เงาเป็นพิเศษทาเพียงรอบเดียวก็ เงาวับแล้วค่ะอุปกรณ์เราก็จะมีนี่ค่ะพู่กันค่ะร้านเรานะคะจะขายเป็นชุดนะคะชุดละสิบชิ้นค่ะ ชุดละหกสิบบาทตกชิ้นละหกบาทเท่านั้นค่ะ มีสองสีนะคะแต่ใช้งานได้เหมือนกันค่ะนี่ค่ะเราจะเริ่มด้วยการตัดกระดาษค่ะกระดาษของเรานำเข้าจากเยอรมันนะคะ มีทั้งหมดสามชั้นนะคะเราจะตัดนะคะแล้วก็ นำชั้น ที่ไม่ได้ใช้สองชั้นนะคะออกจะเหลือแค่ชั้นลายค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะเราเลือก ลายที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็พื้นสีขาวๆค่ะแปะไปมันก็จะไม่เห็นสีนะคะจะกลืนเข้าไปกับพื้นผิวเลยค่ะเราพยายามตัดให้ เหลือ พื้นสีขาวให้น้อยที่สุดนะคะวิธีการ ดึงกระดาษออกนะคะอาจจะยากก็ใช้นิ้วนะคะจุ่มน้ำนิดนึงละค่ะแล้วก็แตะที่กระดาษค่ะแล้วสองชั้นที่ไม่ใช้มันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายค่ะนี่ค่ะ วานิชเคลือบเงาของเรานะคะเขย่าก่อนใช้นะคะใช้พู่กันทาอยู่บนพื้นผิวนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ แตะๆให้ น้ำยาเนี่ยสมานเป็นตัวสมานแทนกาวนะคะแล้วก็ใช้ฟองน้ำกดกดกดค่ะที่ดาวใช้วานิชเนี่ยเป็นตัวแทนกาวเพราะว่ามันจะช่วยให้ติดง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็จะเหมาะกับคนที่เคยทำงานเดคูพาจมาสักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่ามันอาจจะแปะยากกว่าการทากาวแล้วแล้วแปะน้ำตอนแห้งนะคะนี่พอแห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาทาวานิชเคลือบเงา อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากที่จะ ให้ทนก็จะเปลี่ยนอะคริลิกวานิชเป็น All Purpose Sealer ค่ะเห็นไหมคะดูสีน่าใช้เอานิ้วขูดนี่ลายไม่หลุดเลยค่ะ สวยงามน่าใช้จริงๆเลยค่ะมาลองทำกันดูนะคะยังไงสอบถามได้ใน ข้อความข้างบนนะคะนี่ค่ะเว็บ เดคูพาจ ดอท คอม แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ dao จุด dao ค่ะ